เอื้อตื่นแล้ว พระอภัยทาน เราเล่น อันนี้ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Minecraft Sky Island นะครับผม วันนี้ Sky Island Sky ซีซั่นสอง ครับผม อันนี้กด shift ไปยังไงก็ตกอยู่ดี โอเคครับผม อันนี้น้องแจงนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ ผมไม่ได้เสกนะมันเกิดมาเอง โอเคผมผมได้มาดู ผมได้ดูจากเพื่อนผมนะครับ ว่าเขามีภารกิจให้ทำนะครับผม ภารกิจหลักเลยก็คือหาเพชรให้ได้สามเม็ดนะครับผม ซึ่งผมมีแล้วเม็ดหนึ่งแล้วครับผม มีแล้วเม็ดหนึ่ง นี่ มาแล้วเรียบร้อย โอเคถามว่าไข่ไก่มาได้ไงครับผม นี่ผมรู้แล้วครับผมนี่ครับผม มันคือก้อนเหล็กนะครับผม คือตรงเกาะเหล็กครับผม ผมก็ได้คุณเหล็กมาเรียบร้อยแล้วครับผม ถามว่าเฮ้ยตกกูตก ถามว่าตรงนี้ผมทำทำไมครับผม <coughs> ผมทำสำหรับผู้โชคดีในรายการผมผม ดูครับผม ป้ายคนแรกเลยนะผมคือ ทิวเกมมิ่งดีบีผมที่ให้คำแนะนำ สำหรับ แบบผม โอเคครับผม โอเค โอเค ได้ คนสับเราสรรพสัตว์ก็เกิดมาผม แกะขาวนี่ผม ฆ่าทิ้ง <laughs> รีบเอาอุปกรณ์มา ลืมเปิด monster อืมมาถ้าถ้าไม่เปิดมันจะเลื่อนไง ตอนนี้ผมก็ได้ปั๊ม ไม่ได้ปั๊มหินนะ ลืม ขี้เกียจ หินก็มีประมาณ น้อยสัตว์ โอเคผม ของที่หายไปผมก็กู้คืนมาได้เรียบร้อย จะกลายกลายเป็นไก่ย่างเหรอแจ้ แจ้ง แจ้งอยากกลายเป็นไก่ย่างเหรอไม่ครับผมอยากเป็น แจ้งยังมีเพื่อนปะไม่เอาอยากได้ลูก ลูกทำกับเมียมึงดิ โอเคครับผม อันนี้กล่องนี้ มันมีกล่องอยู่ข้างในครับผม ผมจำได้ว่าตรงนู้นนะผม มันมีเหล็ก มีเหล็ก มีเหล็กรวมเก้าอันนะผม มันจะได้ มันจะได้สามสิบ สามสิบบล็อก บล็อก iron นะครับ โอเคครับผม แล้วมันก็จะมีบล็อก iron สามอันนะผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป เฮ้ย ลืมไปที่ผมบอกว่า ผมจะอัดคลิปแค่วัน อาทิตย์อังคาร อาทิตย์อังคาร อ่า spawn monster ทุบแม่ง ว้ายไม่มีตัวอะไรอยู่เลย easy เราเพิ่งเปิด monster <laughs> รู้สึกเกลียนยังไงไม่รู้อะ เราก็ถางแม่งเลย ถางทิ้งถางทิ้ง ถางทิ้งถางทิ้ง จะให้ถางหลังหลังไม้ได้ไหมเนี่ย และเราไม่มีบล็อกต่อขึ้นโดนแล้วเนี่ย อ้าวแล้วไม่ เราเสียสละบล็อกบล็อกอัพโคซะแล้ว มันต้องเสียสละมันอีกแล้ว ลืมเอา cobblestone มา บ๊ายบาย เราจะคิดถึงนาย โอเค นะผม ผมนึกว่าหมดแล้วนะ เฮ้ย หมู หวัดดี โอเค ผม ตอนผม ผมเห็นเพชรนะผม เจอเพชรตรงนี้ ไม่ได้โกงนะคือ มันเหลือกตาไปเห็นเองอะ โอ้โห ผมว่าตรงนั้นน่าจะมีอะไรหนักแน่นอนเลย ผมไปเอา cobblestone มาก่อนดีกว่า หมูนี่มันกินแครอทกินของแพงแน่เรา อยากอยากมือสกายบล็อก ตีซอมบี้ ได้แครอทได้มันฝรั่งมา โอ้ยดีใจ ว่าไงแจง ว่าไง <coughs> ขี้เกียจทำเสียง โอเคครับผม เอ่อ cobblestone ตอนไหนเจ้าวันเนี้ย เอามา กลายเป็น coal ธรรมดาได้ปะ เอามากลายเป็น coal coal ธรรมดา ผมว่าเราต้องทำเตาเผาเยอะๆแล้วล่ะ โอเคประมาณสี่อันพอ โอเค ก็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  ก็ ก็ ก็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  นี่ โอเค อันนี้ก็เผาโคไว้ว้ายเอาไว้หนึ่งอันงกไปไหนวะเนี่ย จะรู้นะลูกใครงกกู โอเค เอาใส่เข้าไป เออ เอาลืมไป โอเค แบก แสบตาไม่รู้แสบตาอะไรไม่รู้ เอาเอาไม่ให้โอ้ยก็ไปไหน และอันที่มันอยู่ตรงนี้ก็ฟรีเลย เดี๋ยวของฟรี เดี๋ยวจะเอา cobblestone มาอีกนิดนึง นะผมว่า โอ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นมา มันขึ้นยากไหมนี่ โอเค คือผมบอกกานี่ ผมก็มีความกล้าอยู่ในตัวไหม อืม มาทั้งอีสาน ทั้งอีสานทั้งภาคใต้เลยนะ นะครับผม คลิปที่แล้ว ฝากถึงชิคกี้พาย ฝากถึงชิคกี้พายนะผม โอเค <laughs> ที่จริงมันนานแล้วล่ะ แต่ผมตามข่าวไม่ทันเอง นะผมง่ายๆผมคนดักแก่ ผมคนแก่ <laughs> ง่ายๆ ผมสันดานแก่กันเนี่ย อืม ไปไหนเรา ต้องให้การมาทางนี้ ดู อืมอืม อืมอืม อืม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  อืม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เหรอ ยังไม่ได้เหรอ โอเคได้ละ โอ้ยสัตว์ ตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย เออ ตรงนี้ดิ เฮ้ยโอ้โหย ตอนนี้ผมได้ยินเสียง ยูสัมผัสได้ค่ะ ยูสัมผัสได้ค่ะ โอ้ย ไม่โดนไม่โดน เรามาดูความกล้า อือหือ อือหือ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 อ้าวอ้าวอยู่ในปาร์ตี้ ไปเออ ชี้อีกแล้วเออกดกดกด โอ้ย ตายหาไม้นี่ อย่าทำชุดก่อนนะ กลัวเปลือง ทำไปเถอะ โอเค ทำไมกูติดอ่างกับคำว่าโอเคจัง โอเค อีกแล้ว เป็นอะไรกับคำว่าโอเคนักหนาเนี่ยฮะ โอเค อืม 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 โอเค ดาบ ชึบ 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 ปุ๊บ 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 โอเค ไม่เป็นไร เอารวย เดี๋ยวก็หมดแหละ ไม่เป็นไร ยังมีอีกเป็นปึ๊ก ยังมีอีกปึ๊กหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก นะ จะหาว่าเปลือง ก็เปลืองนี่ ยังไม่ได้เผาไอรอนเลย พอดีว่า อยากอัด อืม ลืมเอาทอดมาด้วย มืดไหม อืม กลัว <laughs> ใส่ชุดเกราะมา แต่กลัว เอา กลับเป็นหมูย่างไงฮะ กลับเป็นหมูย่างไง เดี๋ยวทำหมู หมูทอดกระเทียมเลยอะฮะ อืม กลัว กลัว กลัวฮะ ฮะ เก่งเหรอเองอะฮะ เก่งเหรอเองอะ เย่ โคตรโกงอะ โอ้ ได้ของดีมา ไหนอะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ โอเค มันมืดนะ ไม่เป็นไร แต่ผมปรับ ผมปรับแสงมาละ โอเค เขาบอกห้ามโกง กูจะโกงกันทำไม ขอโทษ โอเค แล้วต่อไปน่าจะมีเพชรนะ ผมรับประกันไม่ได้ โอเค เกาะยังไม่หมด อย่าเพิ่ง นับครั้งที่กูตาย ด่านยังไม่หมด อย่าเพิ่งนับศพ อย่าเพิ่งนับด่านครั้งที่กูตาย ตำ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 ตาตาตาตำ โอเค โอเค ไอ้ อะ เกือบแล้วไม่เนี่ย อืม อืม ทอง เรามาขุดทองกันดีกว่า โอ้แมงมุม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็งงอยู่ทำไม ทำไมมันไม่มีให้ ลืมไปว่าปิด ปิด monster ไว้อยู่ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำอีกครับ เปิด monster ก่อน ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว จริงๆนะ ลืมจริงๆ ลืมจริงๆจังๆ แล้วก็สุดท้ายละ อ่า มี spawn monster แต่คงทำมาผิดที่ทางผิดเวลา ไม่ครับผมถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหย หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล พ่อ พ่อมึงเตย เก่งอะ กูโดดไปฟันนะเว้ย อย่าหาว่ากูกล้า กูไม่กล้า มึงเตยสัตว์ มันก็ได้แค่เนี้ย โอ้โหยขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะ อือมา มาดิ อืม ทีเนี้ยล่ะ มึงตาย อย่า ทำไม ทำไม ทำไมขอตัดก่อนแป๊บหนึ่ง ไปไปยาวไปเสียงคำรามพันหักหูใจร่อนไปร่อนไปให้เธอผู้เดียวคิดคนเดียวเหงาใจ อยากได้สกอร์อย่าไปฆ่ากายร่อนไปร่อนไปไปพาไปตายตากายเกิดอยากจะบอกว่ารักเธอไหมเธอไปสบายใจดีคนเดียวมันเหงาใจอยากได้สกอร์อย่าไปฆ่ากาย เฮ้ย มึงกลัวไหมนี่โอ้ยเกือบตายแล้วนี่ โอ้ย มีหมูพริกแซลมอนมาไหม โอ้ยเจ็บนะ เจ็บไหม โอเค โอ้โหมึงประดับทับแทนเลย กูลืมเนี่ย ลืมเอาของมา โอ้โหยิงแม่นขึ้นเนี่ย เราจะลองดูอีกครั้ง ป้า ตาย ตาย ตายด้วยตาย
สัตว์ตายห้ารอบปะเนี่ยไอ้ดัก โอเค น้องเนยรักโลก <coughs> โอเคผม ยังมีธนูปลอบใจ โอ้โหบ้า ถ้าใครอยากมีชื่อตรงนี้ก็ คอมเมนต์มาได้ล่างเลยนะครับผมว่า